สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราก็จะมาเล่น map ที่มีชื่อว่า The Arcade Experience นะครับ ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือทำงานเป็นน้ำงานกะดึกในร้านตู้เกมอาร์เคดนั่นแหละทุกคนก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำงานในร้านนี้กันนะ โอเค เป็นไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคนไป คุณได้มาสมัครงานในร้านเกมในเซเวสโตนเซเวสโตนเซเวสโตนอีกแล้วเหรอ เดี๋ยวจะมีคนเข้ามาใช้บริการ ถ้าเขาชนะก็ต้องได้รางวัล กูแปลผิดแน่ๆเลย
ใช่ไปผิดแน่ๆเลย
อืมสัตว์คืนที่หนึ่ง
มึงเฮ้ยเฮียน้ำเข้าคีย์บอร์ด
อะไรอะคืนที่หนึ่ง
น้ำมันมีเสียงน้ำอยู่เฮีย
เอาเครดิตเอามาคือเครดิต อันนี้เนี่ยแผ่นๆนี้คือเครดิต เนี่ย50 บาท200 500คล้ายๆกับเราเติมเกมแบบอะไรเงี้ย
แล้วก็ ครับผมถ้าเราไม่มีบัตรครับเราก็แค่ขายตัวเจ้าของช่องนะฮะ
เฮ้ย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  <laughs> เรามันคล้ายๆเราเติมเกมแบบ True Money Wallet ประมาณนั้นแหละไอ้พวกเนี่ยนะ50อะไรเงี้ย
200ครับ
คนเยอะมากเลย
โอ้แล้วไปเกมเดียวกันด้วยนะ
ข้อโอ้โห200 200 บาท โอเค เอาไป9 โมง 3เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะไปเป็นยามกันนะทุกคน ยาม โอ้โห โมโหจัดเลย โมโหแต่ก็ยังยิ้มได้
โอ้โหได้ยินยากเอ้ยมันต้องการลูบิกมันต้องการลูบิก
ใช่เหรอ เอาลูบินให้มันดิ
เออ
เอาลูบินให้มัน
ไม่สัตว์มันต้องการบิก
เดี๋ยวทริปหน้าเราจะไปเป็นยามกันนะทุกคน
ใช่ผม
เดี๋ยวเธอไอ้นี่นี่
เอาไปอีก
ได้ยินชัดได้ยินชัดมากเลย
เย่
ไหนมันมีตรงไหนอีก กวาดกวาดกวาดตรงไหนกวาดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กวาดแล้วกวาดเลยกวาดเลยตรงนี้
เอ้
นี่เรียบร้อย
เออ
อ๋อ200 บาท คือมึงไอ้เจ้ามึงฟังอันนี้ออกไหมที่แบบ ที่เขาเรียกว่าไงนะ เป็นแบบบิดนี่เป็นเสียงเฉยๆไม่มีคำข้อความอะไรมึงแปลออกไหม
เอ้ย
แปลออกไหมที่เป็นเสียงแบบเพียวๆเลยนะไม่มีข้อความเลยเลยนะ
ไม่ออก อ๋อไปไม่ออก
ฮะ
มันแปลกเว้ย มันพูดภาษาเอเลี่ยน
อังกฤษนี่แหละภาษาอังกฤษนี่แหละแต่เป็นแบบ ไม่มีภาษาไม่ค่อยไม่มีตัวอักษรน่ะ
อ๋อไม่มีซับไตเติลเหรอ
ใช่
มันไปไม่ออกอ่ะ
กูก็ไปไม่ออกเหมือนกัน
เออ
เออ เดี๋ยวค่อยแปลมั่ว <laughs> Turn off light โอเคปิดไฟปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟปิดไฟ
โอ้โหเป็นคนเดียวเลยมึงอะ
แล้วก็เปิดประตูออกไปนะครับ
เนี่ยเดี๋ยวเปิดประตูแบบนี้แหละแค่เปิดประตูเฉย
โอเค
มาเนี่ยเดินนี่นะระเบิดจะอยู่ตรงนี้ นี่ระเบิด
อ่า
อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเอาไอสัตว์นี่ ระเบิดอยู่ตรงนี้แล้วพอปีศาจเดินมามันก็จะเดินออกมาตรงนี้
อ่า
จะสาธิตให้ดู
อย่างนี้นี่เองออกละ
คืนที่สอง โอ้โห
สองที่คือ โอ้ย
ไปเดี๋ยวสาธิตให้ดู สมมติปีศาจเดิน เราเอาระเบิดมาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม แล้วปีศาจก็จะเดินมาแบบนี้แล้วมันก็จะโดนระเบิดตายแล้วก็อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันจะกลายเป็น โกกัน
ร้านตู้เก็บอาเขตนี่กูต้องวาดยังไงเนี่ย
อืม
เป็นพนักงานต้องวาดยังไงวะ
พนักงาน
เฮ้ย
โอ้
ตู้พังตู้พัง
เอ้ยตู้พังตู้พัง ไปไประเบิดก่อน
ยัง
อ๋อยัง
ระเบิดขึ้นที่สี่ขึ้นที่สามนู่น
อ๋อ
โอเคยังไม่มีอะไรนะ
อ๋อใช่ไหมก่อน
จ่ายตังค์ให้เขาจ่ายตังค์ให้เขาเอาอะไร มันจะเอาอะไรวะ
ใช้เป็ดใช้เป็ดใช้เป็ด เอาเป็ดเขาเอาเป็ดเอาเป็ดให้เขา
ใช่เหรอ
เนี่ยได้ปะได้ปะได้ปะ
ไม่ใช่ ลูบิด ลูบิดไอ้ควายเอาไปแล้ว
กูเอาไอ้ เหี้ยกูหลอก
<laughs>
มือเฉยเลย
ไอ้เหี้ย เป็ดห่าอะไรเหี้ยมันชื่อลูบิดครับ เนี่ยมันชื่อลูบิดครับเป็ดห่าอะไรนะ
ลูบิกฮะอะไรนะลูบิกคิวไอ้สัตว์
เออลูบิดคิว เป็ดเชี่ยอะไรชื่อลูบิดคิว กูยังไม่เคยเห็นเลยไอ้เหี้ย อ่ะนี่นะครับท่านผู้ชมนี่นะครับทุกคนงานเสริมของเรานะครับนอกจากกูจะต้องเป็นเอาพนักงานร้านเกมแล้วกูยังต้องมาสร้างเครื่องเกมอีกไอสัตว์ โอ้โห
ใช่
โอ้โหโมโหพร้อมกันด้วย โคตรเถื่อนเลย อ่ะจ้าสร้างไป
แบบ ต้มดิว่าไอเวน
ก็ซ่อมดิ
ซ่อมสามเครื่องเลยเว้ยเหี้ย
เรียบร้อยอ้าวขังมันไว้กันเลยเออ อะไรอุ้ยไอ้ปุ่มโผล่มาจากไหนเนี่ยเฮ้ย
ไม่ดู
<laughs>
จะเข้าหลังตกเลยเหี้ย
เหี้ย กูยืนเงี้ยอยู่ดีมันก็โผล่มามันวาร์ปมาเลยอ่ะไอ้ดูนะ
ไม่มันเดินมาไอ้สัตว์แต่มึงไม่เห็นไง
ไอ้เหี้ยโคตรตกใจกูดูว่าผี โคตรน่าตกใจ
โอ้ย
เดอะ ซ่อมเครื่องเกมเหมือนเดิมมึงไปซ่อมเลย
โอเคไอ้สัตว์คุย
ไปซ่อมไปซ่อมไปซ่อม อย่าเพิ่งด่า
เออเดี๋ยวมึงดูลูกค้าอะไรกัน
ซ่อมเลยเอาไอ้สัตว์นี่ไม่ซ่อม
บอกเฮ้ยซ่อมไง
ตู้นี้
อ๋อตู้นี้มันมีเชี่ยอะไรวะ
เออเปิดดู เจออะไรไหม อุ้ยเชี่ย เชี่ย
โอ้วันนี้แกสวย
โอ้โห
ๆเชี่ย
ไฟดับด้วย
กูอาจจะโดนคำสาปเข้าสิงก็ได้ด้วย
เหมือนกูตอนนั้นใช่ไหม
ใช่ หยิบตังค์ให้หมดอ่ะ
ไป เครดิตเครดิตเครดิต จะมีอะไรไหมวะ
อันนี้
จะมีอะไรไหม
อันนี้เนี่ย นี่นี่นี่บัตรขายตัวบัตรอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไฟดับ
บอล บัตรขายตัวบัตรขายตัวเอ๊ะ เนี่ย นี่มัน กลิ่นอะไรเนี่ย ดูก่อนจับมันเสียงเฮียอะไร
เฮ้ยอะไรอ่ะ เอกสาร
โอ้โลก อ่านเลย
เป็นโน้ต นายแพ้อะไรวะนายแพ้เหรอนายแพ้อะไรอ่ะ
มึงสูญเสียเงินให้กับตู้เกมเหล่านี้ไปมากพอแล้ว
ส่งเสียตู้เกม คืออะไรวะ
ไม่แบบคือแบบเหมือนแบบมึงเสียเงินเพื่อมาเล่นเกมแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
อ๋อ ไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละเออ
โห ไป Open the door แล้วเปิดแบบนี่นะจ้าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กูบอกว่าอย่าเพิ่ง
รู้แล้วไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้สัส
งั้นเดี๋ยวกูเป็นคนเปิดประตูให้เอาไหมล่ะตอนฉากไอ้นั่นอะปีศาจมา
เออเออแต่
แล้วกูเดินออกไปไหนไม่ได้ด้วยแล้วกูทำไมกูเห็นว่ากูไม่มีหัววะเนี่ย อ้าวโดนปิดประตูทับตีนอีกต่างหาก
โคตรจัดอะแม่งเอ้ย
คืนที่สามแล้วกูว่าคืนนี้แหละเริ่มละ เอาละคืนเนี้ยคืนนี้เริ่มละเอาละ
อืม
นี่ลูกค้า ยืมเลย ไม่ใช่ว่าโมโหแล้ววิ่งออกจากร้านเหมือนเดิมนะ ยืมเลยนะอ่ะกูเตรียมรูบิดไว้ก่อน
เตรียมเป็ดไว้ด้วย
มาละใครเนี่ย ทำไมท่านหน้าตาน่ากลัวจัง200 บาทไป200 บาทของมึง อืม เอาเอา
เอ้ยอย่าพูด ไม่หรอไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วกูจะไปเจอ jump scare อีกแล้ว เตรียมได้เลยไอ้เหี้ย
อืม
กูเตรียมได้เลย อุ้ยเชี่ย กูว่าแล้วกูว่าแล้ว
เจเจเจ
ฉากเดิมอีกแล้วอีเวนต์ เอาไงดีวะ
ดูดิ
ทำไมลูกค้าไม่เจอ
แดก
ทำไมลูกค้าไม่เจอทำไมกูเจอคนเดียววะ
เหี้ย
โรบีครับของมึงอะ ไปไปไป เยี่ยมเลย คืนที่สามนี้จะผ่านไปเร็วอยู่
อืม
ไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟลูกค้าก่อนทุกคนเชื่อไหมว่าตู้เนี้ยเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรบางอย่างนะ นี่นะทุกคน นี่ครับทุกคน
นี่วะ
มี TNT อยู่ในเครื่อง เอาไว้ทำไมวะในเครื่องเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้
ทำไมไม่เอา TNT ไว้ข้างนอกทำไมต้องไปทุบเครื่องก่อนวะ
เออ
ไม่เป็นไรนะครับคุณลูกค้าอุ้ยอ้าว
อืมดีไม่เสีย
อะไรอะ โอ้ my god คืออะไร
โอ้ my god มันบอกว่าเออมันมีเสียงเที่ยอะไรประหลาดประหลาดกลัวอืม
ประหลาดจริง อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
และนี่ก็คือเสียงเสียงยังไงล่ะเจความน่ากลัว
ตู้เกมเสีย
เออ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 ว่าไปว่าไป
ตู้เกมมันเสีย
มันไม่สามารถซ่อมกับกูได้ ใช่แล้วกูกำลังเห็นมึงอยู่นอกหน้าต่าง ไอ้เหี้ย
ตู้เกมมันเสียตู้เกมมันเสีย
อืม รอหน้าต่าง
เอาไงดีอ่ะ
นี่เลยความสุขายกำลังจะมา
อ่าน่ะดี ล็อกประตูล็อกประตูล็อกประตูเฮียอะไรน้องต่างๆ โอเคเยี่ยมเลย ทำไมประตูไม่ล็อกอ่ะกูไม่เข้าใจ
เออ
อะไร คืออะไร
เก็บระเบิดเก็บระเบิด เอ้ยไม่รู้ดิเออเก็บระเบิดเลยอะ
เอาค้อนมาสิ นี่ไง
เอาค้อนมาดี
อ่ะ <laughs> เจ้าห้ามออกไป มานี่เอาห่าง
เอ้ยไอ้แกไอ้ถังสเปซสีมาดิเฮีย
เฮ้ยห้ามออกห้ามออกห้ามออก นี่นี่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
เออ ใช่
ห้ามออกนะมันมาละ
โอ้เจ้าสังทเวสี
เอาไอ้สัตว์เนี่ย ทำไมมึงไม่เหยียบระเบิดวะไอ้เหี้ย
ไม่เหยียบระเบิดไว้สัสไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs>
โคตรเหี้ยเลย
เอาไอ้ <laughs> เอ้าไอ้เหี้ย
ฮะอะไร
เอ้ากูตายอีกแล้วเหรอ
ไอ้ยังเกมบั๊กเนี่ยเลย
ไอ้เกมบั๊กไอ้สัตว์ เอาอะไรวะเนี่ย โอ้ย กูสาห์ว่ามึงไม่เหยียบมึงเหยียบแล้วทำไมมันไม่ระเบิดวะกูไม่เข้าใจเลยไอ้เหี้ย คือมึงเหยียบไปแล้วแต่มันไม่ระเบิด ไอ้เหี้ยหรือเรายืนเอียงมาเลยเดินมาทางเอียงเราต้องยืนตรงประตูเปล่า
อืม
แต่คลิปนี้นะก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายเซ็งว่ะ